สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี Line แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน Line พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันอังคารที่ 18 พฤษภาคม 2564 นะครับติดตามข่าวสารของสโมสรวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวนะครับหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของผู้จัดการทีมคนใหม่ก็ยังคงเกาะติดอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลดโรนัลด์คูมันแล้วก็ข่าวที่เชื่อมโยงกับชาบีเอร์นันเดสนะครับจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของบาร์ซ่าในฤดูกาลหน้าหรือไม่วันนี้มีอัปเดตจากสื่อหลายๆสำนักด้วยนะครับเพื่อลดความสับสนนะของแฟนบอลบาร์ซ่าที่ใครไปเปิดดูข่าวของสื่อต่างประเทศวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับอัปเดตดีลของเมมฟิสเดอปายครับจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรวมไปถึงกุนอาเกโร่ด้วยและข่าวที่เชื่อมโยงนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะกับแฮร์รี่เคนครับศูนย์หน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เคยมีข่าวกับบาร์ซ่าวันนี้เป็นข่าวใหญ่จากฝ้าของสื่ออังกฤษนะครับที่บอกว่าเคนเนี่ยมีความต้องการอยากจะย้ายทีมแล้วก็ได้แจ้งกับต้นสังกัดของเขาไปแล้ว บาร์ซ่าจะมีลุ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามทั้งหมดนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับ พิเศษสำหรับแฟนบาร์เซโลนาห้ามพลาดนะครับเพียงแค่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบโค 5,000 บาทขึ้นไปต่อ1ใบเสร็จสามารถร่วมสนุกเป็นผู้โชคดีที่ได้ Meet and Greet เปิดกล้องไลฟ์สดกับนักเตะซุปตาบาร์ซ่าพร้อมลุ้นได้รับของที่ระลึกเสื้อและลูกฟุตบอลพร้อมลายเซ็นจากนักเตะทีมบาร์ซ่าและชุดเครื่องใช้ไฟฟ้าจากเบโคแบบครบครันมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดกิจกรรมจากแบรนด์เบโคเพิ่มเติมได้ที่ description แปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยใครที่มีปัญหาปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์บนหน้าจอมียาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยและยาถ่าย 1 2 3 ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้นอกจากนั้นยังมีบริษัทรับทำความสะอาดแบบครบวงจร White Maze and White Bright ทั้งรายชั่วโมงและรายครั้งในราคาที่ใครก็สามารถใช้บริการได้นะครับแม่บ้านของที่นี่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีมีการตรวจประวัติอาชญากรรมทุกคนปลอดภัยแน่นอนครับให้บริการในกรุงเทพโคราชพัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงแต่ละโซนก็ค่าบริการไม่เท่ากันนะครับเจ้าของบริษัทเป็นแฟนเพจของผมเองบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียคุณจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะก็ พี่ที่เป็นเจ้าของเนี่ยพูดคุยกันอยู่ตลอดนะครับเขาก็บอกว่าโอ้โหแฟนๆจากช่องขวัญลามาเซียนี่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยโดยเฉพาะในช่วงนี้นะช่วงโควิดเนี่ยหลายคนอาจจะ ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านหรือว่า work from home ทำงานทั้งวันก็ใช้บริการแม่บ้านไปทำความสะอาดให้ได้นะครับปลอดภัยนะผมก็ ใช้บริการมาแล้วนะครับสะอาดหมดจดแน่นอนนะอ่ะมาลุยข่าวของเรากันเลยนะครับ ก็แน่นอนครับเรื่องแรกเนี่ยยังคงอยู่กับเรื่องของผู้จัดการทีมเมื่อวานนี้ครับชาบีเอร์นันเดสก็เดินทางมาถึงบาร์เซโลนานี่ครับที่สนามบินเอลบราสนะพร้อมกับลูกๆแล้วก็ภรรยานะโดยมีผู้สื่อข่าวเนี่ยโอ้โหตามไปเกาะติดขอสัมภาษณ์นะครับชาบีลงมาจากเครื่องบินเนี่ย นะก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรผู้สื่อข่าวบอกแค่ว่า ผมไม่รู้นะเรื่องข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยผมไม่รู้เรื่องราวอะไรทั้งนั้นผมแค่มาพักผ่อนนะแค่มาพักร้อนกับครอบครัวไม่ได้ตอบคำถามอื่นๆเลยนะครับคือพยายาม เก็บเงียบเลย กุมเป็นความลับเอาไว้ก่อนนะซึ่งทีเนี้ยสื่อสเปนหลายๆสำนักเขาก็ รายงานนะครับบอกว่าในช่วงนี้ครับ ทางฝั่งของโจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะมีการนัดรับประทานอาหารร่วมกับชาบีเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้นะที่จะดึงตัวเข้ามาคุมทีมแต่ว่า สื่อของสเปนเองเนี่ยยังเสียงแตกเลยนะครับออกเป็น2ฝั่งวันนี้ แฟนบาร์ซ่าที่ติดตามข่าวจากสื่อต่างประเทศเนี่ยเปิดมาอาจจะเกิดเป็นความสับสนนะเพราะว่ามันมีทั้งมุมที่สื่อบอกว่าลาปอร์ต้าอยากจะได้ชาบีเข้ามาเป็นโค้ชแทนโรนัลด์คูมันนะยืนยันแล้วว่าคูมันเนี่ยจะไม่ได้ไปต่อจะโดนปลดออกจากตำแหน่งแน่นอนแล้วบาร์ซ่าจะไปเอาชาบีเข้ามา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มีครับที่บอกว่าชาบีไม่ใช่ตัวเลือกอันดับแรกๆในใจของโจนลาปอร์ต้าเนื่องด้วยประสบการณ์เนื่องด้วย ความเชื่อมั่นเนื่องด้วยอะไรต่างๆหลายๆเหตุผลนะครับสื่อมันแตกแยกกันมีทั้งรายงานทั้งสองฝั่งวันนี้ผมก็เลยมาขยายความเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่า สื่อที่ รายงาน ว่าชาบีเนี่ยยังไม่ใช่โค้ชอันดับหนึ่งในใจของโจน ลาปอร์ต้ามาจากสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่าสื่อที่บอกว่าลาปอร์ต้าจะแต่งตั้งชาบี ยกตัวอย่างครับซีเกโรดิเกสผู้สื่อข่าวของกาเดนาเซครับเขาบอกว่าชาบีเนี่ยยังไม่ได้เป็นโค้ชระดับสูงในสายตาของโจน ลาปอร์ต้านะ อดีตกองกลางของสโมสรเนี่ยไม่ได้ถูกวางให้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่จะเข้ามาแทนโรนัลด์คูมัน ในขณะเดียวกัน นะลาปอร์ต้าเนี่ยก็ตระหนักดีว่าการแยกทางกับคูมัน และไปหาโค้ชที่อยู่ในระดับสูงเนี่ยมันจะต้องใช้เงินในการลงทุนมากมายดังนั้น สโมสรเนี่ยจะต้องมีการวิเคราะห์ตัวเลือกแต่ละคนอย่างละเอียดก่อนจะมีการตัดสินใจว่าใครเนี่ยควรจะเข้ามาเป็นโค้ชของบาร์ซ่าในฤดูกาลหน้านอกเหนือจากซีเกโรดิเกสนะครับเฮเลนาคอนดิสเอโดครับคนนี้เป็นผู้สื่อข่าวสาวของโกเปครับเธอบอกว่าตอนนี้ภายในบอร์ดบริหารของบาร์ซ่า ไม่ได้มองชาบีเป็นเอกฉันท์นะครับคณะกรรมการของสโมสรเนี่ยไม่ได้วางให้ชาบีเป็นเอกฉันท์ที่จะเข้ามารับสืบทอดตำแหน่งของคูมัน นะสโมสรเนี่ยมี list รายชื่อของโค้ชระดับท็อปหลายต่อหลายคนเลยซึ่งก่อนหน้านี้ คนที่ลาปอต้าอยากได้มากที่สุดนะครับคือยูเลียนนาเกลส์มันของไอเบไลซิกแต่ว่านาเกลส์มันเนี่ยเขาตอบตกลงนะที่จะไปคุมบาเยิร์นในฤดูกาลหน้าแล้วก็เลยทำให้ลาปอต้าจำเป็นจะต้องหาโค้ชคนใหม่ตอนนี้ชาบี อยู่ในตัวเลือกนะครับ1ใน3เป็น top three แต่ยังไม่ใช่เบอร์1ในใจของคูมัน นี่คือสื่อยกตัวอย่างนะที่รายงานบอกว่าชาบียังไม่ได้เป็นเบอร์1ในใจของลาปอต้าส่วนสื่อที่บอกว่า ชาบีจะได้เข้ามาคุมทีมแทนคูมันเนี่ยมาจาก Diario Sport มาจากเอราซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือน้อยกว่า นะครับทำให้สรุปจากเนื้อหาที่ได้รับจากสื่อตอนนี้ นะสรุปเลยนะครับว่าลาปอต้ากำลังอยู่ในกระบวนการตัดสินใจว่าจะเอายังไงใครจะเข้ามาแทนคูมันชาบีเป็นหนึ่งในตัวเลือกแต่ยังไม่ใช่ อันดับแรก ในขณะที่มอยส์ลอเรนครับของ ESPN นี่ก็เป็นสายตรงบาร์ซ่าเช่นกันนะครับมอยส์ลอเรนเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าในท้ายที่สุดแล้วบาร์ซ่าไม่สามารถหาคนที่ดีที่สุด มาคุมทีมได้ หรือไม่สามารถหาคนที่ดีกว่ามาคุมทีมได้ บาร์ซ่าก็จะให้คูมันทำงานของเขาต่อไปในฤดูกาลหน้า นะครับทีนี้เราต้องมาดูจากสื่อและว่าถ้าเกิดว่าคูมันไม่ใช่ตัวเลือกอันดับหนึ่ง แล้วใคร คือคนนั้น เป็นกาเซียพิเมนต้าหรือเปล่าเฮดโค้ชของบาร์ซ่าเบ นะอย่างที่หลายคนแสดงความคิดเห็นกันมาว่า เป็นไปได้ไหมว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะเอาพิเมนต้าขึ้นมาคุมก่อนสัก 1-2 ปีเพื่อรอให้ชาบีเนี่ย หมดสัญญากับอัลซาที่เพิ่งเซ็นฉบับใหม่ไป หลายคนอาจจะแย้งก่อนหน้านี้นะครับว่าเฮ้ยบาร์ซ่าจะไปเอาชาบีได้ยังไงล่ะเขาเพิ่งต่อสัญญากับอัลซาผมนำเสนอไปแล้วหลายคนอาจจะไม่ได้ฟังนะครับลองกลับไปย้อนดูคลิปข่าวเก่าได้ว่า มันมีเงื่อนไขระบุเอาไว้ว่าทางอัลซาร์เนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้กับบาร์ซ่าถ้าเกิดทำการติดต่อเข้าไปขอดึงตัวชาบีอย่างเป็นทางการ ต้องติดต่อเข้าไปนะครับอัลซาร์เขาไม่ปิดโอกาสเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเพราะเขารู้ดีว่าวันหนึ่งเนี่ยชาบีก็ต้องมาเป็นโค้ชให้กับบาร์ซ่าอยู่แล้ว นะ อาจจะเป็นตรงจุดนี้ไหมให้พิเมนต้าคุมไปก่อนสักปีถึง2ปีเพื่อรอชาบี หรือถ้าในท้ายที่สุดแล้วลาปอต้ามองว่าเฮ้ยโอเคไม่เอาดีกว่าเราลองเสี่ยงกับชาบีเหมือนกับที่เคยทำกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามันก็มีโอกาสที่จะออกมุมนั้นเช่นเดียวกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะได้บทสรุปนะสื่อบอกว่า ภายในสัปดาห์หน้าเพราะว่าเดี๋ยวลาปอต้าจะมีการประชุมกับคูมันอีกรอบหนึ่งหลังจบเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่บาร์ซ่าจะเจอกับเออีบาเพื่อประเมินผลงานทั้งหมดที่ผ่านมานะครับตรงจุดนี้มีคอมเมนต์ของพี่คนหนึ่งในเพจที่เขาพูดเอาไว้ดีมากสำหรับคนที่ตั้งคำถามว่าชาบีพร้อมแล้วหรือยังที่จะเข้ามารับงานคุมทีมบาร์ซ่าเพราะคุณต้องอย่าลืมนะว่าความกดดันเนี่ยมันมหาศาลมาก นะมีพี่คนหนึ่งครับเขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของชาบีพร้อม สโมสรบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะให้โอกาสเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยในอดีตก็ไม่กล้าแต่งตั้งเป๊ปกวาร์ดิโอล่าทั้งๆที่ไม่เคยมีประสบการณ์คุมทีมใหญ่มาก่อน นะครับสโมสรพร้อมชาบีพร้อมแต่คนที่ต้องถามตัวเองว่าพร้อมหรือเปล่านั่นคือแฟนบอลครับ แฟนบอลต้องถามตัวเองว่าถ้าเกิดคุณเอาชาบีเข้ามาเนี่ยคุณคาดหวังอะไรจากตัวของชาบีหลายคนบอกว่าอยากจะได้ความเป็นบาร์เซโลนากลับคืนมา อยากจะได้ DNA ของสโมสรอยากจะได้แท็กติก 4-3-3 อยากจะได้ระบบการเล่นที่มันเป็นบาร์เซโลนาอย่างแท้จริงกลับคืนมาโอเคชาบีอาจจะเอา แผนเอา DNA เอาเอกลักษณ์เอาความเป็นบาร์ซ่ากลับคืนมาให้กับแฟนบอลได้ แต่คุณยอมรับได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาเอากลับมาแล้วแต่ผลการแข่งขันหรือผลงานในสนาม มันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ แฟนบอลโอเคหรือเปล่าแฟนบอลพร้อมที่จะให้โอกาสชาบีต่อไปอีกไหม หรือจะมาเข้าอีหลอบเดิมแบบเดียวกับคูมันพอเข้ามาปีเดียวผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามใจก็มา ขึ้นแฮชแท็ก ชาบีเอาแล้วจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคนที่ต้องถามตัวเองมากที่สุดคือแฟนบอลนะครับว่า คุณพร้อมที่จะเปิดใจยอมรับชาบีได้ขนาดไหนเพราะผมเชื่อว่าในท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของผลการแข่งขันครับต่อให้ชาบีโอ้โหแม่งมาแบบ 4-3-3 เลยว่ะโอ้โหบาซ่าอย่างแท้จริงเลยมาแบบมาพร้อมกับ ความเชื่อมั่นมาพร้อมกับความเป็นแบบเด็กจากศูนย์ฝึกลามาเซียตั้งแต่เกิดอยู่กับบาซ่ามาเป็นหลายสิบปีแต่ในท้ายที่สุดแล้วไม่มีแชมป์ติดไม้ติดมือในท้ายที่สุดแล้ว ผลการแข่งขันในสนามไม่ประสบความสำเร็จ แฟนบอลโอเคหรือเปล่าตรงจุดนี้นะครับนี่คือคอมเมนต์ที่ดีมากๆดังนั้นมันอยู่ที่ใจเรา อยู่ที่ตัวเราครับเดี๋ยวรอติดตามดูนะหลังจากจบฤดูกาลนี้เราจะได้รับทราบเรื่องนี้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของโรนัลด์ คูมันและชาบี เอร์นันเดสว่าจะได้เข้ามาคุมทีมต่อหรือเปล่า จากนั้นเรามาดูเมมฟิสเดอปายกันหน่อยนะครับวันนี้เป็นอัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับสายข่าวชาวอิตาเลียนนะที่มีความน่าเชื่อถือสูงก่อนอื่นเนี่ยเราย้อนกลับไปดูโพสต์ของเดอปายเมื่อวานนี้ก่อนนี้นะครับเขาโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองใน Twitter ใน Instagram นะครับเป็นข้อความที่ ระบุเอาไว้บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะต้อง control หรือว่าควบคุมอาชีพการค้าแข้งของตัวเองนะเมื่อมาถึงจุดที่ผมเนี่ยต้องตัดสินใจเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับอนาคตของผมผมตัดสินใจที่จะเจรจาข้อตกลงในอนาคตร่วมกับทีมคนสนิทที่เชื่อถือได้ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายผมจะตัดสินใจเกี่ยวกับจุดหมายปลายทางด้วยตัวเองและคุณเป็นคนแรกที่จะรู้เรื่องนี้ นะครับพอข้อความนี้ออกมามันเป็นอันชัดเจนแล้วครับว่าเดอปายน่าจะย้ายทีมค่อนข้างแน่นอนนะโอลิมปิกลียงเนี่ยเขาทำใจเอาไว้เลยแล้วว่าเดอปายไม่น่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็จะเป็นการย้ายฟรีนะแบบไม่เสียค่าตัวซึ่งเรื่องนี้ครับทางโรมาโน่ก็เอาไปขยายความนะเขาบอกว่าตอนนี้ เดอปายเนี่ยได้แยกทางกับบริษัท SEG Agency ซึ่งเป็นบริษัท รับหน้าที่เป็นตัวแทนหรือว่าเอเย่นในการเจรจาเรื่องของการย้ายทีมให้กับนักเตะเดอปายแยกตัวออกจากบริษัทนั้นแล้วนะครับก็คือไม่ได้ว่าจ้างบริษัทเนี้ยให้ทำหน้าที่แทนแหละแต่ว่าจะมา เจรจาตัดสินใจร่วมกับทนายความส่วนตัวคนใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งเข้ามานะครับ โรมาโน่บอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาโดยตรงกับตัวนักเตะแต่ว่าถ้าเกิดการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันจะไม่ใช่การเซ็นในระยะยาวแต่ว่าจะเป็นสัญญา2หรือ3ปีเท่านั้น นะครับมีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วพื้นฐานส่วนใหญ่กับการเซ็นสัญญากับนักเตะชื่อดังเนี่ย ขั้นต่ำอาจจะเป็น4ปี5ปีหรือ6ปีแต่ 2-3 ปีเนี่ยเป็นสัญญาระยะสั้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะสามารถตัดสินใจในการย้ายทีมได้อีกครั้งหนึ่งในอนาคต นะครับเป็นการเจรจาโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านบริษัทเอเย่น นอกจากนั้น นะโรมาโน่บอกด้วยนะครับว่า ดีลของเมมฟิสเดอปายเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอนาคตของโรนัลด์คูมัน ต่อให้คูมันไม่ได้คุมบาร์ซ่าในฤดูกาลหน้าเดอปายก็ยังมีโอกาสที่จะย้ายมาร่วมทีมซึ่งมันเป็น ข้อมูลที่ขัดแย้งกับมาก้า นะครับผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้เป็นการรายงานจากมาก้าที่บอกว่า บาร์ซ่าจะไม่เอาเดอปายถ้าเกิดว่าคูมันไม่ได้ไปต่อแต่โรมาโน่บอกไม่จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคูมันเลย นะขึ้นอยู่กับตัวของประธานสโมสรโจนาปอต้าคนเดียวเท่านั้นว่าจะเอาเดอปายหรือเปล่าตอนนี้ใจของนักเตะมาแล้วนะครับโรมาโน่บอกว่าเดอปายพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อย จากเดิมที่ตกลงเอาไว้กับบอร์ดบริหารของบาโตเมลด้วยเพื่อให้มันน้อยลง ให้ตอบโจทย์กับทางฝั่งของบาร์ซ่า นะครับนอกจากนั้นครับโรมาโน่ยังบอกด้วยว่าตอนนี้ ขั้นตอนของการเจรจากับกุนอาเกโร่เนี่ยก็ กำลังพูดคุยกันอยู่แล้วเดี๋ยวจะมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเร็วๆนี้ นะครับ Final Decision soon นะจะมีการตัดสินใจเร็วๆนี้นะครับแล้วเลื่อนลงมานิดนึงเนี่ยข้างล่าง ก็มีแฟนบอลนะเขาเข้ามาถามโรมาโน่นะครับบอกว่า ทั้งสองคนเนี่ยทั้งเดอปายกับกุนอาเกโร่ มีโอกาสที่จะย้ายมาทั้งคู่ถูกต้องไหม <coughs> ถามโรมาโน่ แล้วโรมาโน่เข้ามาตอบกับแฟนบอลคนนี้นะครับเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังเจรจากับทั้งสองคนอยู่จริงๆ Let's see Let's see ก็คือเดี๋ยวรอดู ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า นะครับ นะก็ ผมค่อนข้างเชื่อนะว่าในท้ายที่สุดแล้วเดอปายจะมาบาร์ซ่า ผมมีความรู้สึกแบบนั้น นะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ว่าโอเคกับดีลของเดอปายมากน้อยขนาดไหน ในขณะที่มุนโดเดปอร์ติโบครับสื่อของคาตาลันวันนี้ออกมา อัปเดต เรื่องของจอร์จินโยไวนาดุมกับบาร์ซ่าหลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆแล้วนะครับข่าวเงียบไปนานเลย นะวันนี้เนี่ยออกมารายงานเพิ่มเติม ดีลของ เดอปายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับคูมัน นะครับแต่ว่ามุนโดบอกว่าคนที่เกี่ยวกับคูมันจริงๆเนี่ยคือไวนาดุมนี่ครับคือคนนี้ นะเพราะว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของบาร์ซ่าเริ่มลังเล แล้วว่าจะเซ็นกับไวนาดุมดีหรือเปล่า 1 <coughs> นักเตะเรียกค่าเหนื่อย นะครับแพง นะตัวเลขที่สื่อบอกเนี่ยสัปดาห์หนึ่งประมาณ 200,000 ยูโรซึ่งมันแพงเกินไป กับนักเตะอายุ 30 ปี บาร์ซ่าไม่พร้อมจ่ายตรงจุดนี้ 2 นะมุนโดบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็มีทั้งโมริบาแล้วก็ริกกี้ปุชอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้มีความสนใจในตัวของไวนาดุมแล้วแต่ว่าคูมันเนี่ยอยากได้ นะถ้าเกิดคูมันไปต่อได้คุมทีมต่อเนี่ย ก็ไม่แน่ดีลของไวนาดุมกับบาร์ซ่าก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับกลายเป็นว่ามาเป็นดีลของไวนาดุมซะอย่างนั้นที่ขึ้นอยู่กับคูมัน นะแต่ว่าผมไม่อยากได้แล้วนะจนถึงตอนนี้คือไวนาดุมเป็นนักเตะที่ดีครับ ไวนาดุมเป็นนักเตะที่เป็นมืออาชีพนะเก่งฝีเท้าดีแต่ผมว่า บาร์ซ่า ไม่จำเป็นแล้วอะยกเว้นเสียจาก นะคุณจะมองว่าถ้าเกิด ปล่อยมิราเลมเปียนิชออกไปแล้วเสียมิดฟิลด์มากประสบการณ์คุณจะไปเอาไวนาดุมเข้ามาโอเคตรงนั้นอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆนะเปียนิชก็ยังอยู่ยังปล่อยออกไปไม่ได้แล้วไปเอาไวนาดุมมาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุนเลย นะครับอ่ะโอเคทีนี้ครับ มาดูข่าวใหญ่ของฟากทางสื่ออังกฤษกันบ้างนั่นก็คือเรื่องราวของแฮร์รี่เคนครับศูนย์หน้าตัวเก่งจากท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้เป็นการรายงานจากสื่อหลายสำนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสกายสปอร์ตนะ ทาง The Guardian หรือว่าสื่ออย่างเทเลกราฟโดยแมตต์ลอครับ เขาบอกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยได้แจ้งเรื่องนะบอกไปยังต้นสังกัดสเปอร์แล้วว่าเขาเนี่ยมีความอยากจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่หลายคนบอกว่าเอานี่ไงเอ้ยบาร์ซ่านะ บาร์ซ่าเนี่ยเอาเลยเคยมีข่าวเชื่อมโยงด้วยนะครับแต่ว่านะสกายสปอร์ตกับแมตต์ลอเนี่ยเขาบอกเอาไว้นะว่าตัวนักเตะเนี่ย <coughs> อยากจะค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปเนี่ยครับ แฮร์รี่เคนได้บอกกับสเปอร์ไปแล้วว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้และก็ stay in Premier League อยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปตอนนี้3ทีมที่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับดีลของแฮร์รี่เคนนะครับประกอบไปด้วย แมนยูไนเต็ดแมนซิตี้แล้วก็เชลซีครับไม่มีชื่อของบาร์ซ่าปรากฏขึ้นมาเลย นะครับไม่มีชื่อของบาร์ซ่าเลย นะ ใน The Guardian เนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะครับว่าเอ้ยเราก็ ยังปัดเนี่ย ยังไม่ปัดโอกาสนะหรือว่ายังไม่ตัดโอกาสการที่แฮร์รี่เคนจะไปเล่นที่สเปนเหมือนกัน ตอนนี้แต่ด้วยค่าตัวครับระดับของแฮร์รี่เคนเนี่ยผม <coughs> มีความรู้สึกว่า ค่าตัวของเขาจะไม่ต่ำกว่า120ล้านยูโรนะโอ้โหแล้วบาร์ซ่าจะเอาเงินจากไหน มาซื้อถามว่ามาแล้วเล่นกับบาร์ซ่าได้ไหมโอ้โหผมว่านักเตะระดับแฮร์รี่เคน สามารถเล่นได้กับทุกทีมนั่นแหละนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะมีเงินในการจะไปต่อรองหรือว่าไปเจรจากับสเปอร์หรือเปล่าอันนี้แหละที่เป็นปัญหาสำคัญ นะครับ บาร์ซ่าอาจจะมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆได้ นะแต่ก็คงไม่ใช่ทีมที่มีลุ้นในดีลของแฮร์รี่เคนอย่าง จริงๆจังๆนะอันนี้ก็เอามานำเสนอในมุมที่แฟนๆบาร์ซ่าหลายคนอาจจะ เชียร์อาจจะสนับสนุนว่าอาจจะต้องทำใจในดีลของเคนเอาไว้ เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค มาต่อที่มาร์คอังเดแทสเตเกนนะครับก็เมื่อวานนี้ออกแถลงการยืนยันครับว่าได้ถอนตัวจากทีมชาติเยอรมันในศึกยูโร 2020 นะที่เลื่อนมาเตะกันช่วงกลางปีนี้เรียบร้อยแล้วเนื่องจากแทสเตเกนนะครับจะเข้ารับการผ่าตัด หัวเข่าครับที่เป็นปัญหาเรื้อรังมานานกว่า2ปีแล้ว นะครับแทสเตเกนเนี่ย นะหลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้หรือหลายคนอาจจะจำไม่ได้คือเขามีอาการแบบเจ็บจี๊ดๆที่หัวเข่า นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าทำให้ลงเล่นไม่ได้ไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นมันจะเป็นอาการแบบจี๊ดๆนะทำให้แบบรู้สึกรำคาญรู้สึกแบบหงุดหงิดแทเซเกนก็เลยเห็นแล้วว่า มันถึงเวลาแล้วที่จะรักษาอาการนี้ให้มันหายขาด นะครับเขาก็ออกแถลงการเมื่อวานนะแทเซเกนบอกว่าหลังจากที่ได้ปรึกษาร่วมกับทีมแพทย์ของสโมสรก็เลยตัดสินใจว่าจะทำการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมหัวเข่า นะครับรู้สึกเสียใจมากที่จะไม่ได้ ร่วมทีมชาติเยอรมนีในศึกยูโร นะแต่ว่าไปก็เป็นตัวสำรองของนอยเออร์อยู่ดีนะครับด้วยฟอร์มด้วยนะของแทเซเกนที่ฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มตกลงไปนะฟอร์มไม่ดีอ่ะนะครับเพราะว่าเนี่ยครับมันมี ข้อมูลจากทาง DRO Sport เขาบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่แทเซเกนทำผลงานได้แย่ที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมบาร์ซ่าในปี 2014 เลย นะครับแทเซเกนลงเล่นให้กับบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด 42 นัด เสียไป 50 ประตูครับค่าเฉลี่ยเนี่ยคือ 1.19 ประตูต่อเกมก็คือเสียแทบจะทุกนัดเลย นะครับเป็นสถิติที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่อยู่กับบาร์ซ่าแต่ยังไม่ใช่สถิติที่แย่ที่สุดตลอดอาชีพนะเพราะว่าฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ตอนที่แทเซเกนเฝ้าเสาให้กับโบรุเซียมึนเช่นกลัดบัคตอนนั้นเนี่ยเสียไปถึง 63 ประตูจาก 45 นัด ค่าเฉลี่ยเนี่ยคือ 1.4 ประตูต่อเกมนะครับแต่ครับจุดที่น่าสนใจ ย่อหน้านี้ครับ เขาบอกว่า DRDO Sport เขาวิเคราะห์เอาไว้นะว่า คือแทเซเกนเนี่ยไม่ใช่เพียงคนเดียวที่จะถูกตำหนิเกี่ยวกับเรื่องของเกมรับเนื่องจาก บาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้เนี่ยเจอปัญหามากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของเซร์จี้ โรเบร์โต้ เคราร์ด ปิเก้ประสบการณ์ของโรนัลด์ อาราโคกับออสการ์มินเกซ่าฟอร์มที่ยังไม่ดีของเกลมองลองเล่และการปรับตัวของ เซจินโยเดสรวมไปถึงการที่ซามูเอล อุมติตี้ไม่อยู่ในแผนการทำทีมบวกกับเกมรับที่อ่อนด้อยของจอร์ดี้อัลบา ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันหนุนครับทำให้แทเซเกนก็เสียประตูเยอะด้วยอย่างที่ผมพูดเอาไว้แล้วนะครับหลายคนไปตั้งแง่กับแทเซเกนจนลืมว่าหลายๆนัดเนี่ยเขาก็คือคนที่ช่วยเซฟให้บาร์ซ่า รอดพ้นจากการเสียประตู นะครับหลายต่อหลายเกมเลยนะคือหลักๆแล้วเนี่ยสปอร์ตเขาพยายามบอกว่าการเสียประตูเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะกองหลังด้วยนะครับเราลองไปดูที่แมนซิตี้ดิมีคู่มิดฟิลด์อย่างจอห์นสโตนกับรูเบนดีอาสโอ้โหแข็งแกร่งมากมันก็ยิ่งทำให้เอเดซอนผู้รักษาประตูของพวกเขาเนี่ย มีสถิติเสียประตูน้อยแล้วก็เก็บ clean sheet ได้มากขึ้น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกองหลังด้วย นะอ่ะโอเคอาจจะมีบางลูกที่แทเซเกนควรทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะเอาจริงๆเนี่ย นะครับ แนวรับควรมีส่วนในการรับผิดชอบเรื่องของเกมรับมากกว่าผู้รักษาประตูด้วยซ้ำนะอ่ะก็ขอให้หายไวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในช่วง pre-season ละกันสำหรับแทเซเกน นะครับอ่ะปิดท้ายที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มุนโดเดปอร์ติโบนะครับ เขา เขียนเอาไว้นะเขาบอกว่านักเตะ senior ของบาร์ซ่า4คนครับ นะไม่ใช่ untouchable อีกต่อไปก็คือสามารถแตะต้องได้แล้วนะสามารถโดนปล่อยตัวออกจากทีมได้นะครับมุนโดบอกว่าบาร์ซ่าจะทำการเจรจานะเกี่ยวกับการปรับ ฐานเงินเดือนของนักเตะภายในทีมทั้ง4คน นะเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีบุสเกต ปิเก้เซจิโรเบโตแล้วก็อองตวนกิสมันนะครับเพื่อพูดคุยเพื่อขอลดค่าเหนื่อย ลงจากเดิม นะลดค่าเหนื่อยลงมา ปรับปรุงสัญญาใหม่ให้มันสอดคล้องกับฟอร์มการเล่นในสนาม นักเตะจะได้ไม่รู้สึกว่ามันเป็น comfort zone มากจนเกินไปหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้สบายเงินเดือนก็ยังเท่าเดิมอยู่เราจะเล่นยังไงเราจะทำผลงานยังไงก็ได้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับนักเตะมากประสบการณ์ของทีมเนี่ย อาจจะคิดแบบนั้นไม่ได้อีกต่อไป อันนี้เห็นด้วยนะเห็นด้วยนะครับแต่ละคนต้องได้รับการปรับปรุงสัญญาเพราะว่าอย่างเซจิโรเบโตเนี่ยปีหนึ่งรับอยู่11ล้านยูโรอ่ะ โห แพงมากนะ11ล้านยูโรเนี่ยนะครับเฉลี่ยออกมาเป็น สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่สัปดาห์ละ 210,000 ยูโรโหเป็นตัวเลขที่สูงนะถ้าเทียบกับฟอร์มการเล่นของเขา นะครับอ่ะโอเคก็ติดตามดูแล้วกันนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับที่เอามาฝากในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับขวัญลามาเซียด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสู้ๆสำหรับแฟนบาร์ซ่านะยังมีนัดสุดท้าย ให้ได้ดูกันอยู่แล้วก็จะเข้าสู่ช่วงของการปิดฤดูกาลแล้วนะครับก็จะเป็นใน part ของตลาดซื้อขายนักเตะรับรองว่าสนุกคึกคื้นเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเรื่องของตลาดซื้อขายมีทั้งขาเข้าขาออกให้ได้ติดตามกันนะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ